ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม ครับ
สวัสดีค่ะ คุณพี่จุ๊บจิ๊บ
ครับพี่
มีอะไรให้รับใช้คะ
เออพอดีร้านน้ำส้มดับเบิลเจของผมแล้วไฟมันสลัวมากเลยอยากได้หลอดไฟแบบสว่างๆหน่อยครับ
อ่าอุตะอุตะอุตะ
อุตะ
บอกเลยว่าเรื่องความมืดต้องให้ที่นี่เลยค่ะเพราะที่นี่คือหลอดไฟ แอล อี ดี BEWON
ว้าว
ต้องบอกเลยว่าเป็นหลอดไฟที่สว่างนา
โอ้ยพอแล้วครับเชื่อแล้วครับว่านานมากจริง
นานมากที่บ้านก็ติดได้ที่ร้านคุณพี่ก็ติดได้ขนาดตลาดนัดที่เขาไม่ให้ติดไฟเยอะๆเนี่ยนะติดแค่หลอดเดียวบอกเลยว่าไม่เหลือ
ครับ อ่า เฮ้ยไม่เหลืออะไรครับ
ไม่เหลือความมืด
โอ้ยดีไซน์ก็เก๋ทันสมัยสุดๆเลยครับเนี่ย
แน่นอนค่ะ เพราะหลอดไฟ แอล อี ดี BEWON ของเรานะคะ รูปลักษณ์ทันสมัยไม่เหมือนใครนะคะ
นี่สุดยอดครับอย่างนี้ต้องซื้อแล้วครับ
จัดไหมจัดเลย
ต้องจัดเลย
เชียร์เลยจัดเชียร์เขาจัดเร็ว
แหมรูปลักษณ์ก็สวย
ซื้อเลยค่ะคุณพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นอกจากให้ความสว่างที่บ้านของคุณพี่ ที่ร้านของคุณพี่นะคะ ยังให้ความสว่างกับทางท่านอื่นด้วย
อืม
รู้ไหมคะว่าทำไม
ทำไมครับ
ทำไมฮะ
เพราะว่าของเรามีโครงการ BEWON ปันน้ำใจค่ะ ทุกการซื้อสินค้าเท่ากับได้ร่วมช่วยเหลือและแบ่งปันสังคมด้วยค่ะ
นี
โอ้โห
่
สุดยอดไปเลยครับงั้นผมเอาเอาเอาหลอดนี้ดีกว่าครับ
เอ๊ะอันนั้นไม่ได้ค่ะอันนั้น BEWON Man ตัวนั้นเป็นของเราสองคนแล้วค่ะ
โอ้ย
เอ้า อืมขำเลยทอมมี่มาทำอะไร
มาตกปลามั้งถามได้มาซื้อหลอดไฟ แอล อี ดี BEWON สิคะ
ก็รู้แล้วล่ะมาซื้อหลอดไฟแต่เห็นถือหนังสือมาด้วยนั่นหนังสืออะไร
หนังสือตกแต่งบ้านว่าจะหาเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านสักหน่อยอ่ะ
โอ้ยนี่พูดถึงเรื่องซื้อเฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะยังเจ็บใจไม่หายเลย
อะไรล่ะฮะ
วันก่อนไปร้านร้านหนึ่งแล้วชอบตุ๊กตาตัวหนึ่งมากฉันก็เดินไปหยิบตุ๊กตาเขาแล้วถามว่าอันเนี้ยจะตกแต่งบ้านเนี่ยราคาเท่าไหร่เขาด่ากลับมาเลยอะ
อืมสงสัยจะไปต่อราคาเขามากไปอะสิ
ยังไม่ได้ต่อเลยแต่ว่าไปหยิบนางกวักบนหิ้งเขามาถาม
อ้าวโอ้ย ไม่ต้องเสียใจหรอกที่ร้านนี่ก็มีอยู่ตัวหนึ่ง
ไหนอะ
นี่ไง
ตัวอะไร
กุมารทอง
เอ๊ะ
จะบ้าเหรอไม่ใช่กุมารทองนี่รักยม
รักโยมงั้นขอซื้อแต่โยมได้ไหมไม่เอารักอ่ะ
ทำไมอะ
เอา
เอา
ไม่รักซะแล้วดูสิ
ก็เนี่ยหลอดย้ายอย่าอุ้ยขยับได้ด้วยขอดูได้ไหมคะ
มาดูใกล้ๆเลยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ค่ะ
โอ้ยเกือบพุ่งเข้าหลอดไฟแล้วเนี่ย
ขอโทษค่ะโทษทีค่ะ
ระวังครับ
ชอบตัวเนี้ย อะไรคะ
แหม
อะไร
ชอบชอบ
ชอบ